ไพรนรก บทที่ 14 พี่อำ พี่อำ พรานองอาจตะโกนก้องดังคนคุ้มคลั่งเมื่อเห็นพี่ชายถูกพ่อสังหารต่อหน้าต่อตา ทันทีที่เขาลุกขึ้นหมายจะเข้าไปช่วยพรานเที่ยงผายมือออกมาช้าๆพลันพรานอินกระโจนเข้าร่างที่แน่นิ่งของพรานอำลูกชายคนโตพุ่งเข้าใส่ลูกชายคนเล็กราวกับถูกกระชากด้วยเชือกที่มองไม่เห็นร่างของสองพ่อลูกพุ่งเข้ากระแทกกันล้มหงายพอพลิกได้พรานองอาจก็ใจหายวาบเมื่อเห็นว่าบัดนี้ผู้เป็นพ่อไม่หลงเหลือตัวตนเขาเดิมอีกต่อไปดวงตาคู่นั้นดำขลับไม่มีตาขาวใบหน้าเรียบเฉยเหวี่ยงหมัดเข้ากระโดงคางของเขาเต็มแรงจนโลกเอียงวูบคุณก้องอย่าเข้าไปนะครับกฤษณะร้องห้ามเสียงหลงเมื่อเห็นว่าลูกชายของด็อกเตอร์ก่อพงสับเท้าถี่ยิบวิ่งเข้าไปหมายจะช่วยพรานองอาจที่กำลังถูกพ่อเล่นงาน
ไอ้นี่สำคัญนัก
พรานเที่ยงคำรามจ้องเขม็งมองก้องภพก่อนแปลงเป็นเสือใหญ่กระโจนฟ้าวมาในอากาศลงพื้นดักหน้าเด็กหนุ่มชาวกรุงเสร็จแล้วคืนร่างเป็นมนุษย์คว้ามับเข้าที่ลำคอของก้องภพออกแรงเพียงนิดเดียวบีบเค้นและยกขึ้นจนตัวลอย
นี่นะไม่ใช่เรื่องของมึงแท้ๆเสือกเอาตัวเข้ามาเกี่ยวข้องไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็นกรรมของพวกมึงกันแล้วกัน
ก้องภพพยายามใช้สองมือแกะงัดมือที่แข็งแกร่งดุจคีมเหล็กของพรานเที่ยงในขณะที่พรานเที่ยงเองก็ยิ้มเหี้ยมเอียงหน้ามองดังผู้กำชัยชนะเอาไว้เงื้อแขนอีกข้างไปด้านหลังกางมือที่มีกรงเล็บแหลมคมออกมาแล้วกระซวกชึกเข้าที่อกของก้องภพทันทีเด็กหนุ่มชาวกรุงร้องรั่นเตะขาที่ลอยเหนือพื้นไปมาด้วยความเจ็บปวดขณะที่คนอื่นๆไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้เพราะจู่ๆก็มีฝูงผีตายโหงสมุนของพรานเที่ยงโผล่ขึ้นมาดักหน้าพวกมันแต่งชุดทหารสีดำสนิทแบบเดียวกันกับพวกค้าของเถื่อนคนขนยาข้ามชายแดนนี่เองกระมังกลุ่มคนที่ลูกหาบประโคนเคยเห็นเดินตามพรานเที่ยงต้อยๆ
พรานอ้ำช่วยผมที
ก้องภพพยายามเค้นเสียงคำพูดออกมาด้วยความยากลำบากลำคอตีบตันหน้าอกเจ็บปวดร้าวไปหมด
<laughs> ไอ้พรานนั่นมันจะไปช่วยอะไรมึงได้ มันตายหาด้วยมือของพ่อมันไปแล้ว
ขาดคำพานเที่ยง เสียงปืนก้องก้องอับอับก็แผดสนั่นลั่นขึ้นมาจากด้านหลัง พรานเที่ยงผงะเหวี่ยงก้องภพทิ้งไป อีกฝั่งหันมาหาต้นตอพบว่าพรานอ่ำยืนเล็งปืนใส่ตนสีหน้าเรียบเฉย แต่สายตากล้าแข็ง
มึงเป็นไปได้ยังไง เอาเลยพ่อพลายเพชร
ขาดคำพรานอ่ำช้างใหญ่ส่งเสียงลั่นสนั่นแสบแก้วหู วิ่งเหยาออกมาจากป่าข้างหนึ่ง สอดงาเข้าสีข้างพรานเที่ยง มันไม่ได้ทำอันตรายอะไรไปมากกว่า การแถเนื้อเถือหนังให้ถลอกปอกเปลือก เพราะพรานเที่ยงเบี่ยงตัวหลบได้แบบเส้นยาแดง แต่ช้างตัวนั้นก็ใช้แรงงัดร่างของพรานเที่ยง แล้วเหวี่ยงไปไกลหลายสิบเมตร
ช้างช้างช้างตัวนั้น
กฤษณะร้องลั่น จัดการเหวี่ยงศัตรูไปเรียบร้อย ช้างตัวนั้นก็วิ่งเหยาะเข้าหาก้องภพที่นอนแน่นิ่ง แล้วมันก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด สอดงวงรัดร่างของเขาไว้หลวมๆ แล้วยกขึ้นพาดเอาไว้บนคอของมัน ทุกๆคนมองเห็นนิ่งด้วยอาการหลากใจ และสิ่งที่ทำให้ทุกๆคนในคณะชงนหนักเข้าไปกว่าเดิมก็คือ ก้องภพค่อยๆขยับกาย พลิกขึ้นมานั่ง ด้วยท่าทางสง่าผ่าเผย ดังว่าตัวเขาเป็นเจ้าของช้างตัวนั้น ใช้มือขวาวางบนศีรษะขนาดมหึมาของมัน ลูบไปมาช้าๆ ยิ้มละไมแล้วกล่าวด้วยวาจาสุขุม
รอเรานานไหมเล่า พ่อพลายเพชรเอ้ย
ช้างใหญ่ส่งเสียงก้อง ร้องตอบ ดันตัวยกสองขาหน้าขึ้น ค้างกลางอากาศ ชั่วครู่แล้วก็ทิ้งตัวลงกระทืบพื้นเสียงดังสนั่นแผ่นดินสะเทือน พรานอ่ำเดินเข้ามาหาด้วยท่าทีสง่าผ่าเผย พอได้ระยะก็ค้อมตัวลงเล็กน้อย เป็นการแสดงความเคารพ
มาแล้วหรือนายท่าน
ก้องภพพยักหน้าน้อยๆครู่เดียวใครอีกคนก็เดินบุกป่าฝ่าดงมาจากด้านหลังของคณะด็อกเตอร์ก่อพง ทุกคนเมื่อเห็นเข้าก็ร่นหนีด้วยอาการหวาดกลัว ไม่ใช่ใครที่ไหน พระมอง พระสงฆ์อดีตหมอผีพม่า ผู้ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของพรานเที่ยงนั่นเอง เหล่าผีตายโหงพุ่งเข้าหาพระชรา หมายมุ่งร้าย แต่ก็ต้องกระจัดกระจายละลายหายวับไปกับตา เพียงแค่พระรูปนั้นผายมือเบาๆ ท่านก้าวฉับๆ ไปทางก้องภพที่นั่งนิ่งไว้ท่าอยู่บนคอช้าง ค้อมตัวน้อยๆ ลักษณะเดียวกันกับพรานอ่ำกระทำเมื่อครู่
นานทีเดียวขอรับนายท่าน นานทีเดียวที่กระผมและพ่อพลายเพชรรอคอยการกลับมาของนายท่าน
เรามาแล้วล่ะ ก้องภพตอบเสียงระมุนยิ้มละไม ฉายแววเศร้าเมื่อมองทั้งสองที่ยืนเคียงกัน กลับมากันแค่พวกเราเท่านั้นหรือ
ขอรับ
พระหม่องตอบด้วยอาการนอบน้อม
อีกสองท่านนั้นไปเกิดแล้วขอรับ เหลือเพียงกระผมและก็ท่านทัตตะ ที่รอนายท่านอยู่ไม่ยอมไปไหน ไม่สิ ไปไหนไม่ได้เสียมากกว่า
ก้องภพได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มละไมออกมาอีกครั้ง ไม่เป็นไร อีกไม่นานเราก็คงตามไปกับพวกเขานั่นแหละ เวสุมพี พรานเที่ยงดีดตัวขึ้นคำรามลั่นด้วยอาการไม่พอใจอย่างที่เห็นได้ชัด เขาเยื้องย่างออกมาเผชิญหน้ากับก้องภพและคนทั้งสองจ้องเขม็ง
พวกมึงเป็นใคร
ก้องภพเพียงแต่ชำเลืองตามองแต่ไม่โต้ตอบประการใดหันไปทางพระมองกล่าวด้วยเสียงสุขุมตามเดิม ไปช่วยเขาหน่อยสิเวสุมพีบอกพลางพยับพเยิบไปทางองอาจที่กำลังเพลียงพล้ำจนจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะถูกพรานอินบีบเค้นคอจนหน้าแดงเรื่อเบี่ยงไปทางม่วงคล้ำ
ขอรับ
พระหม่องตอบสั้นๆก่อนก้าวฉับๆตรงรี่เข้าหาทั้งคู่พรานอินเรากับจะรับรู้ได้ถึงการมาของพระมองหันควับมองไปทันทีแต่ก็ได้เพียงเท่านั้นเพราะหน้าแข้งรุ่นๆหวดปึกเข้าปลายคางส่งให้ร่างของพรานอินลอยขึ้นหมุนคว้างกลางอากาศ
ลุกขึ้นเถอะเจ้าหนุ่ม ต่อแต่นี้ไม่ใช่เรื่องที่พวกเจ้าจะจัดการได้อีกต่อไปแล้ว
พรานองอาจยันกายลุกขึ้นไอโครกคลากเสียงดังลั่นสนั่นเมื่อสูดอากาศเข้าไปเลี้ยงปอดเร็วเกินไปก่อนจะหันมองพระมองสีหน้าสงสัยแต่เมื่อมองผ่านไปยังก้องภพและพรานอำก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างมีความหวัง พี่อำ
ไม่ใช่
พระมองสวนกลับ
นั่นไม่ใช่พี่ชายของเจ้าอีกต่อไปแล้ว พี่ชายของเจ้าหาชีวิตไม่แล้ว ไปเสียกลับไปรวมกลุ่มกับคนของเจ้า ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าและคนเหล่านั้นจะเข้ามายุ่มย่าม ตอนนี้เจ้าของที่แท้จริงเขากลับมาแล้ว
เจ้าของที่แท้จริงพรานองอาจทวนคำเลิกคิ้วสูง เจ้าของอะไรแล้วใครกันที่เป็นเจ้าของที่ว่าพระมองไม่ตอบชำเลืองตาเล็กน้อยมองไปทางก้องภพและพรานอำพันภาพที่เห็นทำเอาพรานองอาจเกิดอาการสะดุ้งตกใจเพราะร่างของพี่ชายร่วมสายเลือดและนายจ้างหนุ่มน้อยชาวกรุงที่นั่งอยู่บนคอช้างมีร่างเดินลางของใครคนหนึ่งทาบทับร่างรางๆที่ว่านั้นแต่งกายด้วยชุดสมัยเก่าดูภูมิฐานยิ่งร่างที่สวมทับก้องภพอยู่นั้นยิ่งมีเครื่องแต่งกายที่หรูหรามีศักดินามากกว่าใครน่ะ
นั่นมันไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องรู้
พระมองบอกอีก
รู้เพียงแต่ว่าหมดหน้าที่ของเจ้าแล้วก็พอ
พูดจบพระมองก็หันกลับเดินไปรวมกลุ่มกับก้องภพและพรานอำจังหวะนั้นพรานอินคำรามลั่น เปลี่ยนร่างเป็นเสือใหญ่ตามสัญชาตญาณสมิงทะยานเข้าใส่หมายขย้ำงับคอจากด้านหลังแต่แล้วก็ต้องชะงักค้างกลางอากาศเมื่อพระมองหันมาคว้ามับเข้าลำคอ สมิงพรานอินคำรามด้วยความเจ็บปวดเมื่อถูกเหวี่ยงลงกับพื้นแล้วกดเอาไว้ด้วยแขนที่ทรงพลังเพียงข้างเดียว
อย่าดีกว่าถ้าพูดถึงการเป็นสมิงแล้ว กูเป็นมาก่อนมึงนับร้อยปีตบะของมึงหรือต่อให้เป็นไอ้พรานเที่ยงก็ไม่คารนามือกูดอก
จิตสมิงถูกสูบออกจากร่างของสมิงพรานอินเกิดเป็นสีแดงเข้มโผยพุ่งเข้าไปในร่างของพระมองครู่เดียวเท่านั้นเสือใหญ่ก็คืนร่างเป็นพรานอินนอนสิ้นสภาพหายใจโรยรินจากนี้ไปเขาไม่ใช่สมิงอีกแล้วพรานองอาจได้แต่นั่งอึ้งตะลึงงันในหัวของเขาเกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นมาเต็มไปหมด ระหว่างที่พวกเขาเอาแต่หนีหาทางกลับหมู่บ้านและทิ้งผู้เป็นพ่อให้ต่อสู้ร่วมกับพระมองจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีพ่อกลายเป็นสมิงไปแล้ว เหลือบไปเห็นมีดพรานเล่มเล็กของพรานอินตกอยู่จึงเก็บเอาไว้เพื่อได้ใช้ประโยชน์ในการข้างหน้าไหนจะคำพูดอาการและร่างรางๆที่ยังซ้อนทับให้เห็นอยู่นั้น ทุกๆอย่างทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านพบอยู่ในตอนนี้มีแต่เรื่องที่เป็นปริศนาไม่สามารถหาความกระจ่างได้ทั้งนั้นทางด้านสมิงพรานเที่ยง
กูถามว่ามึงเป็นใคร
สมิงพรานเที่ยงตวาดถามอีกครั้งเมื่อก้องภพไม่ยอมตอบเอาแต่มองด้วยสายตาเยี่ยงผู้อยู่เหนือกว่าทุกประการ
ตอบสิวะแล้วอย่ามามองกูด้วยสายตาดูแคลนแบบนี้ ท่านผู้นั้นก็คือเจ้าของที่แท้จริงของสมบัติพัสถานมากมายมหาศาล ในถ้ำนั้นยังไงล่ะ
พระมองตอบเสียงเรียบเดินกลับมารวมกับคนทั้งสองโค้มศีรษะลงเล็กน้อยก้องภพพยักหน้าตอบรับเนิบๆ
อะไรอย่ามาไร้สาระนี่มึงจะให้กูเชื่อเรื่องเล่าบ้าๆบอๆที่มึงเคยเล่าให้กูฟังอย่างนั้นนะหรือไอ้หมอผีจังไร
พรานเที่ยงคำรามใส่พระมองถลึงตาเหี้ยมใส่
เฮ้ยไอ้เที่ยงเอ้ยเพราะความที่มึงมักมากมุ่งหมายกระหายถึงแต่พลังอำนาจและทรัพย์สมบัติจึงทำให้มึงกลายมาเป็นแบบนี้สิ่งที่กูถ่ายทอดให้นั้นหาใช่เพื่อให้มึงกลายเป็นอสุรกายสร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาไปทั่วแบบนี้ มึงไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีไม่ใช่เพราะมึงหรอกเหรอลวงกูหลอกกูถึงเป็นแบบนี้
พรานเที่ยงสบถก้นด่ากายร่างเป็นเสือใหญ่กระโจนเข้าใส่ทั้งสามพระหม่องเองก็ไม่รีรอกายร่างเป็นเสือใหญ่กระโจนเข้าขวางเช่นเดียวกันภาพที่เห็นเสือใหญ่สองตัวตวัดฟัดกันไปมาเป็นภาพที่คุ้นตาของผู้คนทั้งหลายมันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนด้านนี้แต่คราวนี้การแยกแยะว่าเสือใหญ่ตัวไหนคือสมิงพรานเที่ยงตัวไหนคือสมิงพระมองสมิงพรานเที่ยงสีขนซีดจางอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่ใช่ว่าเกิดจากความแก่ชราเยี่ยงเสือเฒ่าตามป่าทั่วไป แต่มันเป็นความซีดจางหมองคล้ำจากการขาดตบะบารมีไม่สง่าน่าเกรงขามเหมือนตอนแรกที่ห้ำหั่นกันเมื่อครั้งก่อนผิดกับสมิงพระมองที่ตอนนี้ร่างกายเป็นเสือใหญ่กำยำแรงเยอะสีขนไอ้ที่เหลืองก็เหลืองเข้มแทบจะกลายมาเป็นสีส้มไอ้ที่ดำก็ดำสนิทไม่มีสีอื่นมาเจือให้หมองไม่เพียงแต่สีขนที่ซีดจางเท่านั้นแม้แต่เรี่ยวแรงกำลังที่สมิงพรานเที่ยงเคยมีก็ถดถอยลงมาอย่างมากได้เพียงแต่ตั้งรับร่นถอยการโจมตีเข้าใส่ของสมิงพระมองที่สุดก็ต้องนอนหมอบราบคาบแก้วฟุบหายใจรวยรินคืนร่างกลับมาเป็นคนแทบเท้าสมิงพระมองอยู่ตรงนั้น
พอได้แล้วเวสุมพี
ก้องภพเอ่ยขึ้นเสียงเรียบพันสมิงพระมองคืนร่างกลับกลายเป็นมนุษย์เช่นกัน
ไปกันได้แล้วเราเสียเวลามามากเหลือเกิน
พูดจบกุญชรใหญ่นามว่าพรายเพชรก็ม้วนงวงขึ้นหันหัวบ่ายขึ้นไปบนมอปลายทางไม่ต้องสงสัยเลยคือถ้ำใหญ่ในภูลับแห่งนั้นแน่
เดี๋ยวก่อน
ๆด็อกเตอร์กอบพงร้องเรียก
ตากล้องนั่นลูกจะไปไหน
ช้างใหญ่หยุดกึกก่อนจะค่อยๆหันมาช้าๆก้องภพมองด็อกเตอร์กอบพงด้วยสายตาเฉยชาไร้อารมณ์ใดๆก่อนกล่าวเสียงเรียบ
ขออภัยเถิดท่านบุรุษผู้นี้หาใช่บุตรของท่านอีกต่อไปแล้ว
ก่อนที่ช้างตัวนั้นจะบ่ายหน้ากลับและเดินขึ้นหมอไปพระหม่องและพรานอินเดินตามขนาบข้างซ้ายขวาด้วยอาการสงบ
เดี๋ยวก่อนสิตากล้องตากล้อง
เวสุมพีก้องภพกล่าวเบาๆ
ขอรับนายท่าน
พระหม่องตอบรับพยักหน้าน้อยๆก่อนจะเดินกลับมาหาด็อกเตอร์ก่อพง
อย่างที่นายท่านของข้าได้บอกไปแล้ว เด็กคนนั้นบัดนี้ไม่ใช่ลูกของเจ้าอีกต่อไป เขาคือภาชนะให้กับนายท่านร่างกายของเขานายท่านลงมาอยู่แทนดวงจิตที่แตกดับของเขาหักห้ามใจแล้วกลับโลกของเจ้าไปเสีย อะไรกัน นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน
ด็อกเตอร์กอบพงษ์เลือกที่จะไม่ฟังอีราค่าอีลมใดๆทั้งสิ้นใช้มือผลักพระหม่อมให้พ้นทางร้องเรียกลูกชายเสียงเครือแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อพระหม่องฉวยคอบีบเค้นและยกขึ้นจนตัวของด็อกเตอร์กอบพงษ์ลอยจากพื้น
อย่างที่ข้าบอกไปนี้ไม่ใช่เรื่องของเจ้าไม่ใช่โรคของเจ้าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของเจ้าอีกต่อไปหากยังดื้อดึงไม่ฟังกันคงไม่พ้นจะต้องมอบความตายให้เท่านั้นแหละ ปล่อยด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้นะ
กฤษณะและขจรเกียรติที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่คำรามลั่นพุ่งเข้าหาแม้ทั้งคู่จะมีร่างกายแข็งแรงกำยำสักเพียงใดแต่เมื่อพุ่งกระแทกใส่พระมองกลับเหมือนพาตัวเองปะทะเข้ากับกำแพงหินขจรเกียรติและกฤษณะกระเด็นกระดอนกลับออกมานอนกองสิ้นสภาพ
พอเถอะเวสุมพีเท่านี้พวกเขาก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะอย่าฆ่าแกงกันจนเกิดเป็นผลกรรมติดตัวไปมากกว่านี้เลยขอรับนายท่าน
พระมองตอบรับคำสั่งของก้องภพด้วยอาการนอบน้อมก่อนจะเดินตามขึ้นมอไปด็อกเตอร์กอบพงษ์ก้าวฉับๆตามแต่แล้วก็ต้องพบกับความฉงนสนเท่เมื่อจู่ๆผืนป่าด้านหน้าเขยื้อนเคลื่อนตัวมาปิดบังจนมองไม่เห็นหนทางจะไปต่อได้เขาและลูกชายที่นั่งอยู่บนหลังช้างถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง
ตากล้องเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปตากล้องไม่มีประโยชน์หรอก
พรานเที่ยงยันกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบากสำลักลิ่มเลือดบอกเสียงขาดห่วง
ดูท่าลูกของมึงจะไม่กลับมาหามึงอีกแล้ว <coughs> ไม่ได้ฉันจะยอมให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ว่าไอ้ที่สิงร่างของก้องภพจะเป็นใครฉันก็จะไม่ยอมให้พาตัวลูกของฉันไปอย่างเด็ดขาด อย่างที่บอก <coughs> นั่นไม่ใช่ลูกชายของมึงอีกต่อไปแล้ว กูฆ่ามันไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องรับผลกรรมที่แกทำลงไป แกฆ่าลูกชายฉัน ฉันก็จะฆ่าแก
ด็อกเตอร์กอบพงษ์ย่างสามขุมเข้าหาพรานเที่ยงดังคนไร้สติชักปืนสั้นของตัวเองออกมาจ่อไปยังหน้าผากของพรานเที่ยงที่นอนแซวไม่มีทีท่าจะหลบหนี
เดี๋ยวก่อนนะนาย
พรานองอาจร้องห้ามดังลั่น
ไม่แน่พรานเที่ยงมันอาจจะช่วยเราได้มันอาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถไปถึงถ้ำนั้นได้ก็เป็นไปได้นะ
ด็อกเตอร์กอบพงษ์จ้องเขม็งมองพรานเที่ยงด้วยอาการชั่งใจแค้นหรือก็แค้นอยากฆ่าให้ตายเสียเดี๋ยวนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่พรานใจโฉดผู้นี้กระทำแต่เรื่องที่พรานองอาจเสนอความคิดนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นกปืนที่ง้างค้างเอาไว้ค่อยๆลดลงกลับเข้าที่
เช่นนั้นแกก็พาพวกฉันไปที่นั่นไปที่ถ้ำนั้นเสีย ทุย
พรานเที่ยงถมน้ำลายลงพื้นต่อหน้าด็อกเตอร์กอบพงษ์
ทำไมกูต้องพาพวกมึงไป คิดจะไปกอบโกยเอาทรัพย์สมบัตินั้นใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ฉันไม่มีความสนใจต่อสมบัติพัสถานบ้าบออะไรทั้งนั้นนั่นแหละ ฉันต้องการพาตัวลูกชายของฉันกลับบ้านเท่านั้น <laughs> กูไม่เชื่อไม่ต้องมาตอแหล
พรานเที่ยงสวนกลับทันควัน
ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกที่จะมองผ่านความมั่งคั่งความสะดวกสบายที่ทรัพย์สมบัติมากมายจะดลบันดาลให้ <laughs> ในทรัพย์สมบัติที่ว่าอยู่ในถ้ำนั้นมันเป็นของกูมันเป็นของกูเท่านั้น
แล้วด็อกเตอร์กอบพงษ์ปัญญาชนที่มักใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งก็กระทำในสิ่งที่ชาวคณะคนอื่นๆคาดไม่ถึงเสียงปึกดังสนั่นเมื่อเขาตวัดด้ามปืนฟาดเข้าเบ้าหน้าของพรานเที่ยงจนสะบัดเท่านั้นยังไม่พอโทสะจริตครอบงำด็อกเตอร์ผู้นี้จนเกินจะหักห้ามผีหาซาตานคงเข้าสิงเขาเข้าแล้วกฤษณะและขจรเกียรติคิดเช่นนั้นเมื่อเห็นด็อกเตอร์กอบพงษ์ถลึงตากระหน่ำหวดทั้งกำปั้นทั้งด้ามปืนเข้าใส่พรานเที่ยงไม่มียั้งมือฤทธานุภาพใดๆก็ตามฤทธานุภาพใดๆก็ตามที่พรานเที่ยงเคยมีคงอ่อนแรงลงแล้วกระมังใบหน้าของเขาถึงช้ำเลือดช้ำหนองม่วงจ้ำแตกเป็นแผลเวอะหวะ พรานองอาจเห็นท่าไม่ดีจึงถลันเข้ารั้งตัวด็อกเตอร์กอบพงษ์ออกมาก่อนที่เขาจะบันดาลโทสะไปมากกว่านี้แล้วพลั้งมือฆ่าพรานเที่ยงเสียซึ่งข้อนั้นจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเขาไม่ทราบแต่กันไว้ก่อนย่อมดีกว่าแก้
ใจเย็นๆก่อนนะนาย
พรานองอาจบอกพลางรั้งตัวด็อกเตอร์กอบพงษ์ออกมา
ใจเย็นๆคิดถึงนายก้องเอาไว้ก่อนแต่ว่าไอ้พรานชั่วนี้มันบอกว่าจะไม่ยอมพาเราไป
ความเจ็บแค้นและเป็นห่วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนยังผลให้ด็อกเตอร์กอบพงษ์ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใคร
ไอ้เที่ยงช่วยเขาหน่อยเถอะนายเขาไม่ใช่พวกโลภมากใจคดกูอยู่กับเขามาตั้งแต่แรกกูรู้ดี
พรานอินที่ได้สติมาครู่ใหญ่แล้วเห็นเหตุการณ์จึงเอ่ยขึ้นพยายามลุกขึ้นพรานองอาจพยุงผู้เป็นพ่อและบอกเรื่องเกี่ยวกับพี่ชายให้ฟังแต่เขารู้อยู่แล้วเพียงแต่พยักหน้าเนิบๆแววตาเศร้าเท่านั้น
มึงรู้ได้ยังไงฮะไอเอ็นมึงมันมองโลกในแง่ดีถึงไว้ใจพวกคนเมืองง่ายๆแบบนี้ยังไงล่ะ กูเคยเป็นแบบมึงมาแล้วไอ้พวกผีตายโหงที่กูเลี้ยงไว้เป็นบริวารนั่นแหละไอ้พวกคนเมืองพวกขนของผิดกฎหมายที่หลอกให้กูพามาที่นี่
ทุกคนนิ่งไปเมื่อได้ยินพรานเที่ยงบอกแบบนั้นพรานเที่ยงยันกายลุกขึ้นนั่งแล้วจึงเล่าเรื่องของตนเองที่ผ่านมาหลังจากถูกขับออกจากหมู่บ้านไป ครั้งนั้นหลังจากที่พรานล่าเปิดเผยเรื่องที่ตนเป็นสมิงจนต้องถูกขับออกจากหมู่บ้าน พรานเที่ยงเที่ยวเตร็ดเตร่อยู่กินตามป่าเขาลำเนาไพรจนกระทั่งไปพบกับหญิงสาวที่หนีพวกโจรผู้ร้ายเข้ากลางป่า สภาพของนางใกล้สิ้นลมหายใจอยู่รำร่อ พรานเที่ยงจึงใช้เวทมนต์คาถาเรียกจิตสมิงมาสิงร่างนาง เพื่อเพิ่มพลังชีวิตจนรอดตาย สองหนุ่มสาวที่เป็นสมิงทั้งคู่อยู่ครองรักกันกลางป่า โดยปฏิญาณไว้ว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกอีก ทั้งคู่อยู่กินกันจนมีลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจ แน่นอนว่าไอสมิงย่อมสิงสู่ให้ลูกของพวกเขาเป็นอสูรตามพ่อและแม่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเสียใจ เพราะอย่างไรเสียนี่ก็เป็นความต้องการของทั้งคู่ พวกเขาตั้งใจจะอยู่ในป่าไปตราบจะสิ้นบุญกรรม ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครที่ไหนอีก เพราะมนุษย์นั้นเป็นพวกจิตใจไม่ซื่อตรง หาแต่ผลประโยชน์เพื่อตนเองเท่านั้น แต่จนแล้วจนรอด ความสะดวกสบายของลูกเมียย่อมสำคัญกว่าอุดมการณ์ พรานเที่ยงมองเห็นว่าลูกของตัวเองคงไม่อาจปล่อยให้เติบโตโดยถูกกักขังเอาไว้ในป่าดิบเช่นนี้ไปชั่วชีวิตได้ จึงใช้อำนาจสะกดจิตสมิงของลูกเอาไว้ และพากันย้ายครอบครัวไปตั้งรกรากอยู่ยังหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่ง โดยครั้งนั้นที่เขาเอาทองคำจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วย เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินทองในการตั้งต้นชีวิตใหม่ ซึ่งทองคำที่ว่านั้นก็เอามาจากถ้ำในภูลับ ซึ่งพรานเที่ยงรู้ที่ซ่อน เพราะเกิดไปค้นพบโดยบังเอิญ และอาถรรพ์มากมายในภูลับนั้น ก็ไม่อาจทำอันตรายใดๆพรานเที่ยงได้ ด้วยว่าเขาเป็นสมิง แต่ดังคำโบราณว่าไว้ ความลับย่อมไม่มีในโลก ที่สุดก็มีคนระแคะระคาย เกี่ยวกับครอบครัวของพรานเที่ยง ไม่ใช่เรื่องที่ว่าพวกเขาเป็นสมิง แต่เป็นเรื่องที่ครอบครัวเล็กๆนี้ ไม่ต้องทำงานอะไรมากมาย เพียงแค่เข้าป่าล่าสัตว์เล็กๆน้อยๆ แต่กลับมีเงินทองใช้ไม่เคยต้องลำบาก พวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านถูกความโลภเข้าบังตา แอบถามเอากับลูกน้อยของพรานเที่ยง ด้วยความที่เป็นเด็กไร้เดียงสา ซ้ำผู้เป็นพ่อยังกำชับพร่ำสอนก่อนนอน เรื่องไม่ให้โกหก เด็กน้อยจึงบอกทุกสิ่งที่ตนเห็นออกไปจนหมดสิ้น พ่อกับแม่เป็นเสือ พ่อมีทองคำมากมาย เอามาจากถ้ำใหญ่บนเขาโน้นนะจ๊ะ แต่พ่อกับแม่ไม่ทำร้ายใคร เพราะอยากให้หนูโตขึ้น และมีเพื่อนเยอะๆ เด็กน้อยบอกด้วยอาการหน้าซื่อตาใส เมื่อความจริงถูกแย้มพรายออกมาเช่นนี้ พวกคนในหมู่บ้านต่างก็เริ่มหวาดกลัวครอบครัวของพรานเที่ยง เพียงแต่ว่าเรื่องทองคำมากมายที่พรานเที่ยงครอบครอง รวมไปถึงอีกมากมายที่ซุกอยู่ในถ้ำบนเขาที่ว่า ทำให้เกิดความโลภ คนในหมู่บ้านวางแผนกันว่าจะกำจัดครอบครัวของพรานเที่ยงทิ้ง แต่ก็ต้องหลังจากที่พวกนั้นรู้ที่ตั้งของทองคำนั้นจากปากของพรานเที่ยงเสียก่อน ตัวพรานเที่ยงและเมียไม่ได้ระแคะระคาย เรื่องที่ว่าความลับของตนเองถูกร่วงรู้เลย แม้แต่น้อย ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ โดยที่ผู้คนในหมู่บ้านที่ร่วงรู้ก็แสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมู่บ้านนั้นมีผู้นำเป็นอดีตนายทหารใหญ่ที่ผันตัวมาเล่นกับของผิดกฎหมาย เมื่อรู้เรื่องนี้แล้วจึงออกอุบายให้พรานเที่ยงช่วยนำทางเข้าป่าล่าสัตว์ พร้อมเสนอค่าจ้างให้จำนวนหนึ่ง พรานเที่ยงนั้นแรกทีเดียวคิดจะปฏิเสธ เพราะเงินทองของตนมีใช้ไม่น้อย แต่ไม่อยากให้เป็นที่สงสัยผิดสังเกต จึงตกปากรับคำไป โดยไม่รู้เลยว่าคนพวกนั้นคิดจะตลบหลังเขาเพื่อเอาทองคำมากมายมหาศาล
ดูแลตัวเองกับลูกให้ดีๆ จนกว่าพี่จะกลับมานะ
พรานเที่ยงบอกเมียรัก ชำเลืองมองลูกน้อยที่นั่งเล่นดินเล่นทรายอยู่หน้าบ้านเพียงลำพัง ก่อนจะออกจากหมู่บ้านไป พร้อมกับคนของอดีตทหารผู้นำของหมู่บ้าน โดยไม่รู้เลยว่าความสูญเสียครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า